ปี 2557 รายงานการค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกา ให้ประเทศไทยตกไปอยู่ระดับต่ำที่สุดคือ tier 3 เพื่อกดดันให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาแรงงานประมง ไทยคงสถานะอยู่ตรงนั้นจนถึงปี 58 ตามมาด้วยการให้ใบเหลืองของสหภาพยุโรป เตือนซ้ำว่าเรามีปัญหา IUU Fishing หรือประเทศที่ไม่ให้ความร่วมมือในการต่อต้านการทำประมงผิดกฎหมาย ไม่รายงานและไร้การควบคุม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช้ม.44 ตามแก้ไขปัญหาอย่างหนัก จนปัจจุบันสหรัฐเลื่อนระดับไทยมาอยู่ tier 2 ส่วนสถานะใบเหลืองอยู่ยาวถึง 4 ปี EU เพิ่งจะปลดให้เมื่อต้นปี 62 แต่การแก้ปัญหาส่งผลต่อคนในพื้นที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อคนยังคงกินอาหารทะเล อุตสาหกรรมก็ต้องดำเนินต่อไป แล้วชีวิตที่เปลี่ยนไปของแรงงานประมงทุกวันนี้เป็นยังไงกันแน่
ถ้าตราบใดที่ขาเขาได้ข้ามไปที่เรือแล้ว จะตายหรือจะเป็นเนี้ยเขาไม่รู้
EU ยื่นคำขาดให้ประเทศไทย
เมื่อวานนี้รองนายกฝ่ายความมั่นคงและรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธาน
ผมมั่นใจว่า เราจะต้องได้ใบเขียว
งานไม่ได้ เดี๋ยวเวลาวันหนึ่งรายได้หายเป็นแสนอย่างเงี้ย
แถลงการปลดใบเหลืองประมง IUU ของประเทศไทยแล้ว
แต่ปัญหาและผลกระทบก็ยังอยู่กับพี่น้องชาวประมงนะคะ
ဒါတွေကိုအပြည့်စုံပြောမှဆိုပါတနေရပါတနေရပြီးရမှာတေချာတယ်
ประมงนี่เอาตรงๆมองในเชิงธุรกิจแม่งเป็นเบี้ยล่างกฎหลายๆอย่างเขาก็ออกมาควบคุมก็เยอะแยะทั้งดีแล้วก็ไม่ดีตั้งแต่58มาแค่นั้นเลย ปัญหาอะไรก็คือว่าถามใครก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ เพราะปัญหาก็เยอะเรือ อย่างเนี้ยมันมีหัว VMS ดูลำนี้ก็ได้ลำนี้เห็นเนี่ยหัวสี่เหลี่ยมเนี่ย อันเล็กๆข้างบนไฟยอดนะตัวเฮี้ยนั่นแหละคือเครื่องมือจับผิดเรือประมง ที่ชาวประมงต้องซื้อมาใส่แล้วจ่ายเงินเดือนในการจับผิดตัวเอง แล้วเป็นระบบที่มีปัญหาไม่เสถียร เดี๋ยวเราวิ่งออกไปประมาณ5ชั่วโมง5ชั่วโมงก็จะประมาณ6โมงเย็น6โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็เดี๋ยวจะไปเฝ้าดูปลาที่หนึ่ง เวลากลางคืนอ่ะคือเวลาช่วง หาปลาช่วง1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มอย่างเงี้ย ระหว่างทางมืดก่อนเราก็จะแวะหาปลาตามจุดไปเรื่อยๆแล้วคำนวณเวลาของเราจะมีเวลาหาปลากี่ชั่วโมงแล้วก็ถ้าไม่มีก็เดินทางต่อ เพื่อไปให้ทันทำงานที่เรือปั่นไฟคอยไว้แล้ว
เพื่อมาดูให้รู้แน่ว่าชีวิตของแรงงานเป็นอย่างไร ทีมงาน echo ขอติดตามมากับเรือประมงพาณิชย์แห่งหนึ่ง สิ่งแรกที่เราพบคือชีวิตคนที่นี่ทำงานกลางคืนเป็นหลัก ไตหรือกัปตันเรือจะเป็นคนหาจุดที่ปลาน่าจะมารวมกัน ถ้าไม่มีก็จะแล่นเรือไปหาเรือปั่นไฟที่ใช้แสงล่อฝูงปลาให้รวมกันก่อนจะทำการวางอวนล้อมจับ ดังนั้นยิ่งมืดงานก็จะยิ่งยุ่ง วางอวน คัดปลา แบกปลาเอาไปแช่แข็ง แข่งกับเวลาก่อนแสงเช้าวันใหม่จะมา แต่ใช่ว่าสว่างแล้วจะได้พัก พวกเขาต้องซ่อมอวนเอาไว้ใช้รอบต่อไปด้วย
ลูปเวลางานก็บ่ายสองเย็บอวน 4-5 โมงก็เสร็จกรณีอวนขาดเยอะอวนเสียหายเงี้ยมันเลทไปถึง5 โมง6 โมงได้กินข้าวเสร็จแล้วถ้าเป็นลูกน้องนะทำอะไรก็นั่งคุยนั่งเล่นนอนเล่นมีอะไรทำก็นอน ว่างๆเบื่อๆก็หาปลาเค็มปลาอะไรที่มันตากไว้เอาไปย่างกินอะไรกินของมันนั่นแหละอยากจะทำอะไรก็ทำจนกว่าลูกพี่จะเรียกจนกว่าไต่จะเรียกว่ามีงาน6:30เริ่มมืดแล้วใช่ไหมก็หาปลาแล้วหากับโซน่าแล้ว
ระหว่างที่พี่วิ่งหาลูกเรือก็คือพัก
นอนพักผ่อน เก็บแรง ถ้าเจอปลาก็เรียก แต่ถ้าไม่เจอเลยก็ตีหนึ่ง เรือปั่นลำแรก อีกรอบหนึ่งก็ ประมาณ ตีสี่หรือว่าก็เสร็จงานก็จะลอยลำให้กินข้าวกินปลาก่อน ถ้าเวลาเหลือก็จะรอสักตีสี่ครึ่งอ่ะสวย แล้วพอเริ่มทำงานก็จะสว่างพอดีแล้วจะมองเห็นช่องขาดชัดโมงเช้าเลยต้องดึงให้เช้าหน่อย ได้เราจับอวนจับรูขาดออกมาเย็บกันได้
လိုင်းตายရတဲ့အချိန်လည်းကောင်းတာပေါ့လှိုင်းကြီးတဲ့အချိန်ကျရင်သူများတချို့လူတွေကြတော့လှိုင်းကြီးတဲ့အချိန်မှာပိုက်မဝိုင်းတာတွေရှိတယ်ဒေတာပင်မတော့ပိုက်တွေပိုက်တားကွဲသူတို့မဝိုင်းတာတွေရှိတယ်တချို့ငါစာတွေကြတော့ဒေတာပင်မနာသူမဆိုင်ဘူးသူငါရဖို့သက်သက်ပဲသူသိတယ်ဒါသူကပိုက်ဝိုင်းလိုက်ပြန်ပိုက်ဝိုင်းလိုက်တော့ငါမပါဘူးပိုက်တယ်အကုန်လုံးကွဲအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ရခိုင်လူမျိုးတယောက်ပါကျွန်တော်ဒီမြောက်ဦးမြို့နယ်မှာနေပါတယ်ရွာလေးရွာလင်းတော့အထက်ပါနေပါတယ်ကျွန်တော်နာမည်ကတန်းနိုင်ပါအသက်က45နှစ်ရှိပါပြီဒီထိုင်းနိုင်ငံကိုတက်လာတဲ့အချိန်ကျွန်တော်အခုဆိုလို့ရှိရင်အသက်24နှစ်ရှိပါပြီခင်ဗျ။ဒီလုံးမပြီးရင်ကျွန်တော်တို့လည်းပြောခံထိမှာသူရဲ့နားလည်းတောင်မဲ့အလုံးမလုံးဘူးလားလို့ဆိုအဲ့ဒါပြီးလို့သူတို့ပြောတော့တလားမှာရက်ပေါင်းကဘယ်လောက်နားရမယ်လို့တော့ပြောတာတော့ပြောကြတာပဲစာအုပ်ထဲမှာလည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုးနားတာမရှိဘူးသူပြောတာကမ်းမှာနားတာလို့ပြောတာအလုပ်ကိုပေးနာထားတာဘာပေးနာလဲ24နာရီပိုက်ဖာနော်ဒါတွေကိုအပြည့်စုံပြောမှဆိုပါတနီကပြီးရမှာသိကြတယ်အဲညတညမှာကျွန်တော်တို့နှစ်စုဝိုင်းတာလည်းရှိဖို့နှစ်ခါနှစ်စုဝိုင်းလိုက်တာလည်းရှိတယ်သုံးခေါက်ဝိုင်းလိုက်တာလည်းရှိတယ်ဒီသုံးချိန်ဝိုင်းမဲ့ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကမနေ့စောစောအလုပ်ပြီးအောင်အလုပ်ပြီးတယ်ဆိုတော့ကိုငါမြလို့ရတယ်ငါပေါက်လို့ရတယ်ရတာပေါ့ဒီမငါရဘူးဆိုတော့သူစိတ်မကြည်သာတဲ့ရှင်ကြလည်းသူမပေါက်ခိုင်းစိတ်ကြည်သာတဲ့ရှင်ကြလည်းသူငါပေါက်ခိုင်းနောက်ကိုကမြန်မြန်ဆန်ဆန်လုပ်ပြီးရတယ်မနေ့10နာရီ11နာရီခွဲဆိုအဲ့တော့အဲ့3နာရီဆိုရင်1နာရီဆိုပြန်တော့နိုးပြီပိုက်ဖာအဲ့ဒါညနေ3နာရီဆိုကြောက်ဖော်ပြီးတော့စုံနာရှာပြီးည9နာရီဆိုပြန်တော့အလုပ်လုပ်တယ်တနေ့မှ4နာရီလောက်ပဲအိပ်ချိန်ရှိတယ်ညတညနဲ့ရက်တရက်မှ4နာရီပဲအိပ်ရတယ်အဲ့ဒီတစည်းတည်းမဟုတ်ဘူးနော်သူများရှိတယ်အဲ့လိုပဲ
เมื่อลงมาอยู่บนเรือ ไม่เห็นสังคมอื่นให้อ้างอิงเวลาทำงานปกติ นานๆเข้า แรงงานหลายคนเลิกสนใจวันเดือนปีไปเลยก็มี
ออกเรือบ่อยๆนี่พี่โบ้นับวันมากว่าแบบออกมากี่วันแล้ว
ไม่ได้นับนะ
ไม่นับไอ้อย่างรอบนี้รู้ว่าออกมากี่วันแล้ว
ไม่เลย
ไม่นับเลยเหรอ
ไม่
ทำไมไม่นับเลย
ไปเรื่อยๆนี่แหละ งานเราเนาะ ก่อนก็ตัดอ้อยอยู่บ้านไปก็มันก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นนะเกษตร ก็ดีเหมือนกันอยู่นะแต่ มันก็สู้ทางนี้ไม่ได้นะงานเงินดีกว่าเศรษฐกิจดีกว่าเยอะทางปัตตานีนี่ หาปลาได้ก็ ดี เพราะว่าเราอาศัยกินส่วนไงส่วนบ้างกินเงินเดือนบ้าง แต่ก็อยาก หาปลาได้เยอะก่อนเข้าบ้านนี้ ชื่อโบ้ชื่อเล่นนะ เป็นคนจังหวัดเลยมาอยู่นี่3 ปีกว่าแล้วเป็นท้ายใหญ่ เป็นเอเนีย
ชื่อเรียกตำแหน่งงานบนเรือส่วนใหญ่เป็นคำเฉพาะครับ กัปตันที่นี่เรียกกันว่าไตหรือไต้ก๋ง คนที่ทำหน้าที่ควบคุมเรือเรียกว่านายท้าย นายช่างจะเรียกว่าอินเนีย หรือหัวหน้าคนงานจะถูกเรียกว่าชิว แต่ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนทุกคนสามารถทำงานใช้แรงได้ ความดราม่าจะเกิดขึ้นเมื่อขบวนการค้ามนุษย์ใช้วิธีหลอกคนมาลงเรือ บอกว่าเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนู้นที่ดูดี แต่เอาจริงกลายเป็นคนงานต่ำสุด จะหนีก็ไม่ได้เพราะอยู่กลางอ่าว ทำงานหนักหรือทะเลาะกันจนตายก็ถูกโยนศพลงทะเล แต่โชคดีที่เรือของเราห่างไกลจากเรื่องแบบนั้นเยอะ รอบที่เราติดไปด้วยมีลูกเรือทั้งหมด 21 คน เป็นชาวเมียนมาเกือบทั้งหมด มีเพียงไตกับพี่โบ้เท่านั้นที่เป็นคนไทย ซึ่งเรือพาณิชย์ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ ตามเงื่อนไขทางกฎหมายที่บังคับให้การออกเรือต้องมีคนสัญชาติไทยอย่างน้อย 2 คนเป็นลูกเรือ
เมื่อก่อนมีแต่คนอีสานอยู่แต่ว่าคนไทยเขาคิดต่างเหมือนที่ผมพูดแหละเขาอยากอยู่แบบครอบครัว ไม่ต้องมาจากไกลบ้านอย่างนี้ อุตสาหกรรมที่บ้านก็ขึ้นใช่ไหมล่ะ ก็ มีงานเริ่มมีงานขึ้นมาเยอะ แล้วก็ไม่ต้องอยู่ห่างจากครอบครัว เขาคิดอย่างนี้นะคนอีสานอันนี้ เขาว่างานเรือมันเสี่ยง อันตรายเขาบอกพม่าพาเขมรมันเยอะใช่ไหมล่ะ ฆ่ากันตายเยอะเมื่อก่อนมันจริงเมื่อก่อนนะแต่นี่มันแบบกฎหมายมันคุ้มครองอ่ะ ก็เลยตัดสินใจมาลองดูไงว่า จะน่ากลัวแบบเขาว่าไหมว่ามันฆ่ากันตายเสี่ยงอย่างนี้
ကောင်းတဲ့သတင်းကမကြားဘူးဆိုးသတင်းကများဆုံးဖြတ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ရွေးစရာလားမရှိဘူးဟိုးအရင်လောက်ရှိမလဲဆို1999 1999မှာကျွန်တော်ရနောင်စားရောက်ပြီးတော့လေစီးတယ်တခြားဘောဇာလာမရှိဘူးဒီမဲ့တွေတင်ပေးလိုက်တော့ရနောင်ကောင်ကတပည့်တင်ပေးလိုက်တယ်နဲ့လေစီးဖို့ပဲရှိတော့တယ်အဲ့ဒီရှိမှစားလေစီးဖြစ်တယ်ကြောင်းပြချစ်တော့အများကြီးပေါ့စားဝတ်နေစားဝတ်နေဆိုတာရခိုင်ပြည်မှာတိတ်မဖုံလုံးဘူးငါမမိသားစုစားဝတ်နေတခုတည်းမဟုတ်ဘူးလေအဓိကသားသမီးပညာရေးကိုဘဝရှိရေးအတွက်မိသားစုစားဝတ်နေရေးအတွက်ဆိုတော့အိမ်မှာလဲထုံစားလို့ရတာပေါ့လဲလို့တော့ရှိတယ်
แล้ว
နဲ့လောက်ကပေါ့ဒီမှာရေစူးစားလို့စီတာဆို12နှစ်လောက်ရှိတယ်။အဲသူများလေးမှာစားလို့စီကြတဲ့အချိန်သူများတွေကတောလိုက်တယ်ကျွန်တော်နဲ့တူတူကတ်လို့ကြံလိုက်တယ်။အဲ့လိုစီရင်စီနေတယ်လို့ဖြစ်လာတယ်။ဒီအဖွဲ့တွေရွာပြန်သွားလိုက်တယ်ဆိုနောက်တစ်ဖွဲ့လာကြတာပေါ့။သူများလေကလူတွေလာလို့ရောက်တယ်အဲ့လိုမျိုး။ကျွန်တော်ထင်တာကတော့မကောက်ဘူးဆိုဘယ်သူမှမနေဘူးလေ။ကောင်းတယ်ဆိုမှနေကြပါကျွန်တော်လည်းဒီတတိကောင်းတယ်ဆိုဒီတတိစီမှာဆက်နေမယ်။မကောက်ဘူးဆိုကျွန်တော်လည်းပြောင်းပါ။လေကတော့အများကြီးပဲ။ကျွန်တော်ကဒီတထင်းနဲ့မကိုက်ဘူးဆိုရင်နားလိုက်တယ်။
ต่างคนก็ต่างที่มา แต่เหตุผลที่พวกเขาเลือกมาลงเรือลำเดียวกันคือ หนีความยากจนจากบ้านเกิด เดิมพันเอาดาบหน้าสู่พื้นที่ที่ต้องการแรงงานจำนวนมาก เมื่อต้องใช้เงินคุยกัน สังเวียนระหว่างทุนกับแรงงานเลยดุเดือด ฝ่ายลูกจ้างไม่น้อยจะต่อรองขอเงินก้อนตั้งแต่ก่อนทำงาน จัดทีมลูกเรือและบังคับจ้างเป็นแพ็กเกจ ส่วนนายจ้างหลายแห่งก็ใช้งานหนักปางตายแต่เล่นตุกติกเวลาจ่ายค่าแรง เรื่องนี้ confirm โดยล่ามในพื้นที่ที่ทำงานกับแรงงานประมงมาอย่างยาวนาน
ที่เราได้ยินกันว่าทำงาน 20 ชั่วโมง ต้องอดหลับอดนอน งานประมงหนักสำหรับเขานี่เขาคิดว่าทำงานหนักเขาต้องได้เงิน ถ้าเขาทำงานแล้วเขาไม่ได้เงินนี้ก็คือเขาถูกว่าเขาถูกละเมิดและถูกละเมิดเรื่องเวลาเรื่องอะไรนี่เขาไม่หวั่นเขาบอกว่าเขาทนที่จะทำงานอยู่แล้วเขารู้ว่าเขาต้องสู้งานอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่ได้ค่าจ้างเมื่อไหร่เขาถึงคิดว่าเขาอะถูกละเมิดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมามีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแรงงานประมงอะค่อนข้างมีระบบมากขึ้นแล้วก็เขาก็ได้รับการดูแลจากหน่วยงานภาครัฐ เช่นในเรื่องของวันหยุดวันลาหรือค่าจ้างที่ภาครัฐออกมา ซึ่งที่มันเป็นรูปธรรมที่มันจับต้องได้ อย่างเช่นค่าจ้างนายจ้างสามารถโอนเข้าบัญชี แล้วก็เขาก็ได้ทราบด้วยว่าเขาได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ยังไง เขาได้รับสิทธิ์ประมาณหนึ่งเมื่อก่อนก็คือแบบไม่มีกฎหมายกำหนดเขาทำงานเสร็จจะได้ค่าจ้างตอนไหนก็ไม่รู้ แต่นี่มีการระบุการจ่ายค่าจ้างต้องไม่ให้เกินกว่า1 เดือน เขาได้รู้ว่าเขาทำงานและเขาต้องได้รับค่าจ้าง
ဒီတထေးနဲ့ကျွန်တော်လည်းစကားပြောလို့မတည့်ဘူးဆိုတော့လည်းအခုကျွန်တော်ရှီမပြတ်တော့တာကြီးတခြားတထေးစီမှာကျွန်တော်ပတ်စံရောတောင်းလို့မရဘူး။အဲ့ဒီနားလိုက်တခါတည်းနားပြီးတော့ဒီကိုလာတယ်။တချို့တထေးကျွန်တော်ဒီဖက်ကိုမပြောင်းလာခင်တထေးကိုသူတို့က3လပြည့်စင်းရှင်းပေးမယ်လို့ပြောတယ်။3လလည်းစီလိုက်ရောစင်းရှင်းပေးတာ2လစာပဲရှင်းပေးလိုက်တယ်။အဲ့ဒါအဲ့ဒီစီကိုမကြိုက်လို့ဒီစီကိုလာတာဟုတ်ဆိုဒီမှာ4လရှိတော့ပြီပေါ့။ဒီရှင်အခုဒီနှစ်ပိုင်းဒီမှာတော့တကယ်ဆိုယေရှုတွေကကောင်းကြပါတယ်သူတို့မှားတဲ့လူတွေကိုသင်ပေးတယ်ဖြောင်းပြပေးတယ်ကျွန်တော်တို့စီးရတဲ့အချိန်ကဆိုဟိုနှစ်ပေါင်း20ကဆိုတော့ခိုးလေးတွေတက်တက်ပေါ်တူစီမံကိန်းမရှိဘူးတခုခုမှားတယ်ဆိုရင်ယေရှုကလာပြီးဒီကစီမိုးစီဖနန်းနဲ့ဖနောင်းတိုက်လိုက်နင်းလိုက်အဲ့လိုမျိုးအရိုက်ကြုံရတယ်ထိုင်းလို့တမရဲ့လေပေါ်မှာတိတ်မတွင်းမိဘူးသူတို့ရှိတာကဒီဆက်ဆရာတို့ငါးဆရာတို့အဲ့လောက်ပဲရှိတယ်။
ဒီလူတွေကိုမြန်မာလူမျိုးဆိုသူတို့ခိုင်းနေတော့ခိုင်းလို့ရတယ်ပြောချင်တော့ပြောလို့ရတယ်သူတို့လူမျိုးတွေကြတော့ဒီဘက်ပင်လယ်မှာသူတို့ကိုပြောလိုက်လို့ရှိရင်ထိုင်းလူမျိုးတွေကကားမှနားချင်လိုက်ပြီးမလိုက်တော့ဘူးမခံချင်တဲ့စိတ်တွေဆိုတာပိုက်ဆံစုမိအိမ်ပြန်မယ်ဟိုကပင်မမစေဘူးပိုက်ဆံရဖို့ပိုက်ဆံစုပြီးတနေ့ဆိုကျွန်တော်တို့3နှစ်ဆို3နှစ်2နှစ်ဆို2နှစ်အခုဒီမှာရှိတဲ့လူတွေသူတို့ပြောတာကျွန်တော်ဒီတနေ့စီပြီးတဲ့နောက်ခဏဆိုသူတို့လည်းမစီတော့ဘူးလို့ပြောသူတို့လည်းအိမ်ပြန်မယ်လေလို့တသောင်းရတယ်လည်းရတယ်9330ရတယ်လည်း9000ကျော်တော့ပေါ့9500လောက်9300ကျော်ရတယ်ရတယ်ပြီးတော့1200ရှိတယ်1000ခွဲရှိတယ်ကျွန်တော်ကျတော့2000နဲ့5000ပေါ့။
เมื่อคืนก็วางอวนไป1ทีได้ประมาณ1,000 กว่าโล 1,500 ถ้า1ครั้งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าอยู่ได้
แต่การทำงานที่อิงอยู่กับลมฟ้าลมฝน ฝูงปลาและกระแสน้ำในทะเล ธุรกิจก็แทบวางแผนอะไรไม่ได้
เมื่อคืนฟาว วางอวน2ครั้งมีประมาณ200โลครับอย่างนี้อยู่ไม่ได้วันนี้คือต้องหา เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เหมือนเดิมไม่ดี วันก็เหมือนเดิม
เดิมคือเป็นไง
ก็คือไม่ดี ไม่ประสบความสำเร็จ ได้ปริมาณปลาแค่นี้ในจำนวนวันเท่านี้ ถือว่าขาดทุนหักค่าน้ำมันค่ารายจ่ายก่อนออกแล้วเที่ยวนี้ขาดทุน
ในมุมมองของไตค่าแรงคนงานเป็นรายจ่ายตายตัวไม่ว่าจะหาปลาได้หรือไม่ได้ เมื่อก่อนการจ่ายค่าจ้างมักจะเหมาจ่ายเป็นก้อนเรียกว่าตัดบัญชี ตั้งแต่ 3 เดือนไปจนถึง 15 เดือน ก็คือข้ามปีกันไปเลยทีเดียวกว่าจะได้เงิน จึงมีการแบ่งจ่ายบางส่วนก่อน หรือให้เบิกล่วงหน้าได้ นอกจากนี้ยังมีวิธีคิดค่าจ้างอีกแบบที่เรียกกันว่ากินส่วน นั่นคือรายได้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าหาของมาขายได้แค่ไหน แต่เมื่อปี 2560 กระทรวงแรงงานกำหนดให้นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างด้วยการโอนเงินอย่างน้อยเดือนละครั้ง ระบบกินส่วนจึงเลิกไป เหลือใช้แค่กับไตคนเดียว ซึ่งโดยปกติก็จะกินกันอยู่ที่ 10%
จ้างลูกเรือทุกวันนี้แทบจะเป็นแบบเดียวแล้วอ่ะรัฐบาลมันกำหนดสั่งให้กินเงินเดือนเงินต้องเข้าบัญชีลูกน้องทุกเดือนอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนมันกินเปอร์เซ็นต์ดังนั้นใจพนักงานมันจะต่างกันงานเรือคืองานหยาบงานหนักได้ปลาเยอะกูก็เหนื่อยเยอะเพราะปลา 2,000 กูต้องยกปลา 2,000 เพื่อเอาไปใส่ถังอ่ะทั้ง 2,000 กิโลอ่ะก็เหนื่อยเยอะก็เหยาะแยะกันแต่ถ้าเมื่อก่อนนะกินเปอร์เซ็นต์อุ้ย 2,000 ได้เงินเพิ่มแล้วลูกน้องคึกเอาอีกเอาอีกลูกพี่เอาอีกลูกพี่เอาอีกสมัยนี้กินเงินเดือนซะส่วนใหญ่ทำเยอะก็ได้เท่าเดิมทำน้อยก็ได้เท่าเดิมวันไหนระวาง3ทีปลาเยอะแล้วแกล้งให้ช้าเหลือ2ก็มีอยู่ที่ลูกน้องถ้ามันไส้ไต่เมื่อไหร่มันอยากจะแกล้งไงก็ได้
แรงงานประมงส่วนมากไม่ได้มีทักษะมาก่อน ต้องมาเรียนรู้เอาบนเรือ แม้กฎหมายจะกำหนดให้ต้องฝึกสอนก่อน แต่ผลสำรวจแรงงานข้ามชาติ 300 คนในภาคประมง 6 จังหวัด พบว่ามีแค่12%ที่ได้ฝึกอบรม ที่เหลือไม่เคยแตะเลย หรือต้องมาเรียนรู้เอาหน้างาน ส่วนไตมักจะมีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่า ต่างจากแรงงานที่น้อยคนนักที่จะก้าวหน้าในอาชีพ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการเลื่อนขั้นจะเป็นไปไม่ได้
เป็นลูกน้องประมาณ 7-8 เดือนทำงานปกติเหมือนลูกน้องนี่แหละน้าเห็นว่ามันน่าจะเอาจริงเว้ย เรียกขึ้นมาหัดเราได้เปรียบที่ว่าพ่อเป็นเจ้าของเรือไงเราก็ต้องทำให้เป็นทุกอย่างเราออกเพื่อไปเรียนรู้มันก็หาทางพัฒนามากกว่าคนเรามันก็ต้องพัฒนาว่าขนาดเด็กเรียนหนังสือยังต้องขึ้นป.3 ต้องขึ้นป.4 ต้องขึ้นป.5 งานทุกคนเหรองานมันสอนคนหนึ่งแหละบางคนมาไม่เป็นงานแต่ถ้าเอาใจใส่กระตือรือร้นเหมือนไอ้โบ้นะลูกน้องในท้ายนะ ออกเรือได้ปีเดียวก็ขับเรือวางอวนได้เข้าคลองได้เป็นนายท้ายใหญ่
เข้ามาแรกก็ไม่รู้นะก็มาดูเขาก่อนมาดูเขาทำงานนับอวนก่อนแล้วก็อย่างเป็นในช่างเครื่องนี่ก็ค่อยเรียนรู้จากเขาไอเนี่ยคนเก่าเขาเชื่อมอะไรทำอะไรแล้วก็มาดูเขาทำก็เรียนรู้ไปเรื่อยไงกูรักพักจำเอาอะ
ညာတော့ကြိုလို့မသိထားဘူး။သင်ကြားဖို့လို့တော့မရှိပါဘူး။ဒါပေမဲ့ဒီများလောက်တာတော့ကြီးတော့လောက်ရတာပေါ့။တချို့ကဒီလိုမျိုးရှိတယ်မ။ဒီကိုမနိုင်တဲ့အရာတခုမကျွမ်းကျင်တဲ့အရာတခုကိုကလက်ခံလိုက်တယ်။လက်ခံလိုက်တော့ပင်လယ်ရောက်တော့အလုပ်ကိုင်တဲ့အဆင်မပြေဘူး။အဆင်မပြေတော့ကမ်းရောက်တော့ကိုယူထားတဲ့ပိုက်ဆံတွေကယေရှုတရားယူနေတထေးစီအောင်ပိုက်ဆံ3သိန်းဆို3သိန်းယူလိုက်တယ်။ကမ်းရောက်တော့အလုပ်မနိုင်ဘူး။ယေရှုကိုဖြုတ်လိုက်တဲ့လှေသားကိုသူတို့ခေါ်ထားလိုက်တယ်။အဲအလုပ်မနိုင်ဘူးပေါ့။ကျွန်တော်ပြောချင်တာလှေကိုဒီလိုဆက်တိုက်အမြဲတမ်းပင်လယ်ထွက်နေရတဲ့လူကလူရအသိဉာဏ်ဆုံးရှုံးတယ်။လူအသိဉာဏ်ဆုံးရှုံးတယ်ဆိုတာဒီစီးပွားရေးအပျော်တော့ကတော့ဘာမှမသိဘူး။သူကဝင်လာလိုက်ပင်လယ်ထွက်လိုက်ဝင်လာလိုက်ပင်လယ်ထွက်လိုက်ကမ်းမှာနေရတာ3ရက်4ရက်ပဲလောက်ဝင်နေရတယ်။ဒီရှင်အခုဒီနှစ်ပိုင်းဒီမှာတော့ဒါပေမဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တော့ကျွန်တော်တခုချခဲ့တယ်။ကျွန်တော်တို့ယေရှုဖြစ်လာခဲ့မှာဆိုရင်တော့ဒီလိုအလုပ်မနိုင်တဲ့လူတွေစိုက်မှုတဲ့လူတွေကိုကျွန်တော်မရိုက်ဘူး။လက်သီးနဲ့တော့မထိုးဘူးဆုံးဖြတ်ထားခဲ့တယ်။အခုရှိကျွန်တော်ယေရှုဖြစ်လာခဲ့ပြီ။ကျွန်တော်တခါမှအဲ့လိုမဖြစ်ဘူး။အလုပ်ကိုအသက်နဲ့ဆုံးပြီးလောက်ရတယ်ရေငုံရတာတမျိုးနော်ရေလည်းငုံရတယ်ဟိုပင်လည်းဖြတ်လို့ကူရတယ်။လုံနေတန်းတန်းနဲ့သူတို့ကလှုပ်လိုက်ဆိုတဲ့အလုပ်တစ်ခုအဲ့ဒါမျိုးကိုတားစိတ်ဆိုတယ်။
ประเทศไทยแก้ไขปัญหาแรงงานประมงอย่างเชื่องช้ามาตลอด พอจะผ่านร่างกฎหมายในปี 53 ก็เจอการยุบสภา กว่าจะเสนอได้อีกครั้งก็ปี 2555 สุดท้ายแล้วเมื่อโดนใบเหลืองเข้าจริงๆ ก็หันมาใช้ทางลัดกฎหมายในรัฐบาลคสช.ออกข้อบังคับใหม่ๆตามมาเกือบ 300 ฉบับ แม้จะยอมรับว่าความพยายามได้ผลจริงในภาพรวม แต่ประมงพื้นบ้านขนาดเล็กหลายแห่งถูกผลักให้แบกต้นทุนในการแก้ปัญหาของรัฐ สายป่านไม่ยาวก็ตายจากไปส่วนเรืออวนล้อมจับขนาดกลางที่เราขอตามไปด้วย ก็ใช่ว่าจะไม่โดนผลกระทบ
ประมงนี่เอาตรงๆมองในเชิงธุรกิจแม่งเป็นเบี้ยล่าง เนื่องด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจรัฐบาลกฎข้อบังคับรายจ่ายเพิ่มขึ้นทุกอย่าง 20 ปีที่แล้วราคาปลาเท่าไหร่วันนี้เท่านั้นเผลอๆแย่กว่าการมาออกกฎบีบคั้นไม่ให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาแต่เรือยังต้องออกธุรกิจยังต้องเดินสุดท้ายเขาต้องหาเข้ามาจนได้หายังไงก็มีบริษัทรับนำเข้าก็นำเข้าลูกน้องอาจจะเปลี่ยนประเภทงานเปลี่ยนอะไรก็ค่อยโยกเป็นเรือประมงแต่กว่าจะถึงมือเราอ่ะมันราคาเท่าไหร่ตก 20,000 30,000 ลูกน้องลำหนึ่งใช้อะไร25 คนซึ่งไอ้คนออกกฎหมายบอกง่ายนิดเดียวเอาลูกน้องเข้าแค่ทำพาสปอร์ตตีนู่นตีนี่ลองไปทำกับผมดิมากับผมดิไปงานจริงนี่อย่านั่งดูยังไม่รวมที่ต้องเลี้ยงลูกน้องกว่าจะทำผ่านเอกสารทั้งที่ให้เขาคอยอยู่ที่บ้านจริงนั่นแหละเราส่งเงินให้เขาใช้นะ แล้วรอระยะกว่าจะออกเรือได้อะกี่เดือนถ้าเร็วหน่อยก็เดือน2 เดือนลงทุนเป็นล้านเฉพาะค่าลูกน้องนำเข้ารวมค่าเลี้ยงดูยังไม่ได้เริ่มงานนะเว้ยจะทำงานดีหรือเปล่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจะหนีอีกหรือเปล่าแล้วจะมากินค่าหัวอย่างเดียวหรือเปล่าเอาค่าล่วงหน้าอย่างเดียวหรือเปล่า ล่วงหน้านี่ก็เหมือนกัน ไม่มีงานไหนหรอกแต่ประเทศไทยอ่ะนอกจากประมงอ่ะกฎหมายนี่เขาห้ามนะผิดกฎหมายนะแต่ถามกฎหมายห้ามไปลูกน้องมันออกให้ไหมจ่ายเงินล่วงหน้าลูกพี่จะเอาล่วงหน้ายุคก่อนก็10,000สมัยเนี้ย20,000แต่ลำเนียงดีต่อรองขอร้องมันเถอะเถ้าแก่จะเอาตังค์ไหนมาจ่ายพวกมึง 3-4 แสน ไม่มีหรอก รอ ไอ้โบติดเครื่องฟันสมอโบ
ကျွန်တော်တို့တန်ဖိုးလို့တော့ရှိတော့ရှိတာပေါ့။ကျွန်တော်သတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်ကိုမပြေးသေးလို့ကျွန်တော်တန်ဖိုးကိုတော့ပြောလို့မရဘူး။ကျွန်တော်သတ်မှတ်ထားတဲ့အချိန်ကိုရောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တန်ဖိုးတော့ကျွန်တော်ပြီးပြီလို့တော့ကျွန်တော်ထင်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီမှာထိုင်းမှာလည်းနှစ်ပေါင်းများစွာနေလာပြီးပြီ။နောက်ဆက်လို့လည်းမနေရင်တော့အလုပ်တွေတအားငြီးငွေ့လာတယ်ပင်မ။အခုချိန်ကျွန်တော်ကြည့်ဒီမှာရှေးလေးပါနဲ့ပြေးပြီးတော့နေရထိုင်တဲ့လူနဲ့မတူဘူး။ဟိုပင်လယ်ထွက်တဲ့အချိန်နဲ့ပြန်လာတော့လက်တက်မှာကြည့်တဲ့နဲ့ကောင်းတယ်မှာလည်းအကုန်လုံးမကြည့်အဲ့တဲ့အချိန်အဲတအားငြီးငွေ့လာတယ်။အဲ့ဒါမိမပြောတယ်ငါတို့ဒီနောက်ရှက်လာပဲနေပြီပြန်တော့မယ်ဗမာပြည်မလုပ်တော့ဘူးဒီလုံးမလုံးမလို့ဆိုဒီလိုဈေးဆိုင်တယ်စားအာမထင်တာပဲမြန်မလားလို့။
ออกเรือนี่มันก็ <laughs> ขึ้นกับดวงแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละเที่ยวอ่ะ มันกำหนดไม่ได้แต่ถามอนาคตจะทำไงในเมื่อเรามองสภาพแล้ว ว่ารายจ่ายทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดซึ่งมันไม่พอทำธุรกิจรายรับไม่พอรายจ่ายคือเจ๊งอยู่แล้วอนาคตเหรอ ก็ต้องทำให้ดีที่สุดผันไปตามโลกเหรอวะโลกไปไงก็ต้องไปงั้นเหรอวะ ถ้า พูดถึงเรือเนี่ยก็ต้องทำต่ออ่ะ ไม่ทำไม่ได้อ่ะนอกจากขายเรือ แต่คนเรือส่วนมากจะไม่มีอาชีพสำรองหรอก เพราะเมื่อก่อนมันรุ่งเรืองรุ่งเรืองจริงๆ
อย่างผมเมื่อก่อนมันก็คิดเหมือนกันนะถ้าเก็บเงินได้สักก้อนกลับไปอยู่บ้าน ปลูกผักนี่ทางนู้นเขาก็บอกว่าขายที่นะเลยตัดสินใจ ไม่กลับเลยที่เราจะไปซื้อเขาต่อเราก็ต้องเก็บตังค์เก็บอะไรไปซื้อที่ มันไม่ไหวไง อันนี้มันแพงไงไร่เป็นล้านนะ ผมก็เลยว่า อยู่ปัตตานีไปอย่างน้อยก็แม่อยู่บ้านก็ส่งตังค์ให้แม่เอา แล้วก็ มีอะไรก็เข้าฝั่งมาก็โทรหาแม่ ครับแม่ ยังหน่อยก็ได้อาบน้ำ ยังครับอีกหน่อยสักทุ่มสองทุ่มเราไปซื้อเวียนอยู่แม่ไปซื้อข้าวมากินอยู่ เอา นานๆทีนะแม่เนาะ ไอ้กินของแซ่บแหน่ เป็นไงกินยาแล้วบ่เจ้าอ่ะ ในไข้ในระบบขาน่ะ ครับครับ มวยกับพากันแม่เด้อ ครับครับมึงจะของกันล่ะ ครับผมครับแม่ ครับ ครับสวัสดีครับแม่